เฮ้ยน้ำท่วมหมดเลยท่านลุงนักปราชญ์
แบบนี้เขาเรียกว่าน้ำล้นตลิ่งจ้ะ เมื่อคืนฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันก็เลยเป็นแบบนี้
แล้วน้ำล้นตลิ่งคืออะไรเหรอครับมันต่างจากน้ำท่วมยังไง
งั้นเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
น้ำล้นตลิ่งหมายถึงปริมาณน้ำจำนวนมากที่เกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ลุ่มน้ำแล้วไหลลงสู่ลำน้ำ หรือมีน้ำทะเลหนุน ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเอ่อสูงขึ้นเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มริมสองฝั่งแม่น้ำทำให้พื้นที่การเกษตรเรือกสวนไร่นาและบ้านเรือนได้รับความเสียหาย ถนนหรือสะพานชำรุดทางคมนาคมถูกตัดขาดได้การเกิดสภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วมและล้นตลิ่งได้ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำการเฝ้าระวังอยู่เสมอ ทั้งนี้จะประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายจากสภาวะฝนตกหนักและน้ำล้นตลิ่งเพื่อให้ประชาชนเฝ้าระวังและป้องกันอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้